ค่ะบริบทแล้วก็แนวคิดนะคะในการจัดการศึกษาของโรงเรียนศรีสุวิทย์นะคะซึ่งเราจะมุ่งเน้นในด้านทั้งสี่ด้านนะคะด้านแรกก็คงจะเป็นเรื่องของผู้เรียนโรงเรียนศรีสุวิทย์เนี่ยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเนี่ยเรียนรู้อย่างมีความสุขเขาสามารถที่จะจบการศึกษาออกไปแล้วก็สามารถที่จะเลือกทางเดินในการศึกษาของเขาในอนาคตข้างหน้าได้นะคะด้านที่สองก็จะเป็นด้านครูนะคะครูของโรงเรียนศรีสุวิทย์จะมีจรรยาบรรณวิชาชีพนะคะจะสอนตามความถนัดแล้วก็ตามวิชาเอกที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมาเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้กับนักเรียนที่สำคัญคุณครูก็จะต้องทำงานอย่างมีความสุขการเป็นครูอย่างมีความสุขก็จะเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยผลักดันในเรื่องของการทำงานให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะด้านที่สามก็จะเป็นเรื่องของสังคมชุมชนนะคะซึ่งเราให้ความสำคัญกับผู้ปกครองนะคะเราเชื่อว่าผู้ปกครองแล้วก็คุณครูโรงเรียนเนี่ยมีส่วนที่จะทำให้ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาของลูกเนี่ยในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะและด้านสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการยกระดับผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนเรามุ่งเน้นว่าเด็กๆของเราเนี่ยจะมีผลการเรียนที่ดีขึ้นดีขึ้นในทุกๆปีนะคะเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้ใช้วิชาความรู้ในการวิเคราะห์แยกแยะแล้วก็แก้ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นกับเขาในอนาคตแล้วก็ส่งเสริมให้เขาเนี่ยได้รับการศึกษาในระดับที่สูงขึ้นต่อไป ค่ะในปัจจุบันนะคะโรงเรียนของเราเนี่ยก็มีการจัดการศึกษาที่หลากหลายมีถึงห้าโครงการด้วยกันไม่ว่าจะเป็นโครงการ Standard หรือว่าโครงการจัดการศึกษาในรูปแบบของมาตรฐานสถานศึกษานะคะแล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งก็คือ English Program นะคะซึ่งเป็นการสอนภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยรูปแบบที่สามของเราก็เป็น Gifted Program ซึ่งเราก็จะเน้นพัฒนาอัจฉริยภาพทางด้านของคณิตศาสตร์แล้วก็วิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็รูปแบบที่สี่ก็คือจะเป็น Intensive Program ซึ่งก็จะเน้นในเรื่องของการพัฒนาทักษะทางด้านของ Life Skill นะคะและสุดท้ายก็จะเป็นในรูปแบบของ Signature Program ซึ่งก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของ Activity Based Learning ของเด็กอนุบาลนะคะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเรามองว่าความหลากหลายทางการศึกษาเนี่ยมีส่วนสำคัญที่เป็นส่วนให้ผู้ปกครองเนี่ยได้มีโอกาสในการตัดสินใจเลือกทางเดินนะคะในความถนัดของบุตรหลานแล้วก็ในความสนใจที่แท้จริงของเด็กนะคะซึ่งเราสามารถที่จะ ตอบสนองความต้องการของเด็กได้ในหลายๆด้านนะคะก็อยากให้เด็กๆทุกคนเนี่ยได้เกิดการเรียนรู้จริงๆไม่ได้ไม่ได้อยากให้เขาต้องเรียนในสิ่งที่เขาไม่อยากเรียนนะคะหรือว่าเขาจะต้องทำกิจกรรมใดๆในสิ่งที่เขาไม่ได้เกิดความสนใจที่แท้จริงนะคะโรงเรียนของเราก็พยายามที่จะมุ่งเน้นให้ได้เกิดความ หลากหลายนะคะแล้วเด็กๆก็จะได้มีความสุขในการที่เขามาโรงเรียนในทุกๆวัน
My impression in learning in the gifted program is that we get to learn the very core subjects like the math and the science. With these subjects, the teachers will teach us from the very basics to the very top. So when we go on to a higher level, we will get opportunities more than other people. That this will show you that we are a gifted child, we are talented, we have skills, we have everything that to show to everyone that we are improved by this school.
ค่ะก็ความประทับใจนะคะที่ได้เรียนที่โรงเรียนศรีสุวิทย์ค่ะ รู้สึกประทับใจตั้งแต่เรื่องการเรียนการสอนค่ะ คุณครูทุกท่านสอนเข้าใจง่าย มีทริคเล็กๆน้อยๆเสริมให้ตลอดค่ะเกี่ยวกับการเรียน แล้วก็ทางโรงเรียนค่ะมีการจัดกิจกรรมพัฒนาเด็กๆทุกปีค่ะ ตั้งแต่การเข้าค่ายวิชาการ การจัดกิจกรรมต่างๆค่ะที่ เป็นการพัฒนานักเรียนค่ะทำให้เราสามารถนำความรู้ตรงนี้ค่ะ ไปต่อยอดเพิ่มเติมในตัวเราเองได้อีกค่ะ แล้วก็ที่โรงเรียนค่ะ มีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้ค่ะ มีการใช้บัตร cash card แทนการใช้เงินสดค่ะ หรือแม้แต่ห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ที่มีทั้ง iPad คอมพิวเตอร์ และหนังสือค่ะทำให้เรานั้นสามารถค้นคว้าหาความรู้ค่ะ ได้โดยไม่มีที่สิ้นสุดเลยค่ะ
ความประทับใจของหนูในการเรียนที่นี่นะคะ หนูได้หลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างไปจากที่นี่ค่ะ ได้หลาย ๆ สิ่งที่สามารถนำไปพัฒนาตัวเองได้ค่ะ อย่างแรกที่หนูประทับใจเลยนะคะ ก็คือการจัดการเรียนการสอนของที่นี่ค่ะ ซึ่งการจัดการเรียนการสอนของที่นี่นะคะ เป็นระบบแบบแผนที่ดีมากค่ะ แล้วก็ยังให้ความรู้ที่สามารถนำไปพัฒนาต่อยอดได้ด้วยค่ะ อย่างที่สองนะคะที่หนูประทับใจเลยค่ะ จากที่นี่ก็คือ เอ่อสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนนี้ แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆ ที่อำนวยความสะดวกภายในโรงเรียนนี้นะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะก็จะทำให้สื่อการสอนเนี่ยภายในโรงเรียนครบครันมากขึ้นค่ะ แล้วก็ยังทำให้เด็กๆ อย่างพวกหนูนะคะ ได้สืบค้นข้อมูล เรียนรู้สิ่งแปลกใหม่นอกจากในหนังสือค่ะ ซึ่งจะทำให้การเรียนการสอนนะคะ มีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ แล้วก็หนูโชคดีที่มีโอกาสมาเรียนที่นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ